มาแล้ว สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขลับเฉพาะแอดที่นี่ที่เดียว งวดที่แล้วเข้าวิ่งปัก งวดนี้ สาม ตัวเน้นๆกันไปเลย ทางช่องเราแค่แนะแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แนวทางเลขลับเฉพาะแอดที่นี่ที่เดียว งวดที่แล้วมีใครตามบ้างหรือเปล่าคะ ที่แอดให้ไว้ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ไว้ก็คือเลขวิ่งให้ สี่ และก็ ศูนย์ นะคะ เข้าที่เลข ศูนย์ นะคะ ต่อมาที่แอดให้ก็คือเลขปักสิบบนล่างนะคะ ให้เลข ศูนย์ สี่ แล้วก็ ห้า นะคะ ก็เข้ากันที่เลข ศูนย์ ปักสิบบนนะคะ เข้าทั้งเลขวิ่งและเลขปักสิบบนเลยนะคะ ถ้าใครไม่ตามงวดที่แล้วก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ มาจัดงวดนี้กันเลย สาม ตัวเน้นๆต้องมาแล้วค่ะ และจะมีเลขอะไรบ้าง มาดูกันเลย เลขลับเฉพาะแอดที่นี่ที่เดียว งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขวิ่งให้เลข หก แล้วก็เลข เจ็ด นะคะ เน้นไปที่ หก นะคะ เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ต่อมาคือเลขปักสิบล่างบนนะคะ ให้เลข หก เลข เจ็ด แล้วก็เลข เก้า นะคะ ส่วนเลขเจาะสองตัวให้เลข หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด หกแปด เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ระวังตัวกลับด้วยค่ะ ถ้าใครชอบเน้นให้เน้นที่ หกสอง แล้วก็ หกเจ็ด นะคะ และเลขเจาะสามตัวที่แอดให้นะคะ ก็มี เจ็ดหกสอง แปดหกสอง แปดหกเจ็ด เก้าหกสอง เก้าหกเจ็ด เก้าแปดเจ็ด เน้นที่เลข แปดหกสอง แล้วก็ เก้าหกเจ็ด นะคะ ทั้งหมดคือข้อมูลที่แอดได้รวบรวมมาให้นะคะ เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดเพียงให้แนวทางเท่านั้นค่ะ อยู่ที่ท่านตัดสินใจเลย สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยกันทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ